โดยรัฐบาลทหารเมียนมาออกกฎหมายบังคับให้ประชาชนชาวที่เป็นหนุ่มสาวต้องรับใช้ชาติด้วยการเข้าเป็นทหารขณะที่กองทัพกำลังประสบปัญหาขาดแคลนกำลังพลท่ามกลางการต่อสู้อย่างต่อเนื่องกับกองกำลังติดอาวุธที่ต่อต้านตนในหลายพื้นที่ของประเทศครับ สื่อทางการเมียนมารายงานว่าภายใต้กฎหมายฉบับนี้ผู้ชายเมียนมาอายุ 18-35 ปีและผู้หญิงเมียนมาอายุ 18-27 ปีต้องเป็นทหารเป็นเวลาสูงสุด 2 ปีขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเช่นแพทย์ที่มีอายุไม่เกิน 45 ปีต้องทำงานให้กองทัพเป็นเวลา 3 ปีโดยระยะเวลาอาจขยายเป็น 5 ปีในกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายนี้อาจต้องโทษจำคุก 5 ปีนะครับ ซอมินทุนโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมากล่าวกับสื่อของทางการว่าหน้าที่การรักษาและป้องกันประเทศนั้นอยู่เหนือความเป็นทหารแต่เป็นหน้าที่ของพลเมืองทุกคนเราจึงต้องการให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายเกณฑ์ทหารนี้อย่างเคร่งครัดด้วยความภาคภูมิใจ ความวุ่นวายในเมียนมาเริ่มต้นขึ้นหลังการก่อรัฐประหารล้มรัฐบาลพลเรือนเมื่อปี 2021 และตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมากองทัพเมียนมาสูญเสียกำลังพลไปในการต่อสู้กับกองกำลังผสมของกลุ่มชาติพันธุ์ 3 กลุ่มที่ร่วมมือกับกลุ่มสนับสนุนประชาธิปไตยครับ นักวิเคราะห์ชี้ว่ากองทัพเมียนมากำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 60 ปีรวมถึงปัญหาในการรับสมัครทหารใหม่จนต้องบังคับให้เจ้าหน้าที่บางส่วนที่ไม่ใช่ทหารต้องจับอาวุธต่อสู้ในแนวหน้าแทน แพทย์วัย 31 ปีรายหนึ่งในย่างกุ้งที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อบอกกับรอยเตอร์ว่าเขาอาจหนีไปต่างประเทศแทนการเป็นทหารเพราะไม่ต้องการเสียสละชีวิตเพื่อกองทัพขณะที่พนักงานธนาคารผู้หนึ่งบอกว่าเธออาจจะไปเข้าร่วมกับกองกำลังแข็งข้อต่อต้านแทนหากจำเป็นครับ